เฮ้ยโอเคก็ขอ ฮัลโหลสวัสดีครับผมผมครับกับรายการ Man-U เก้าสามอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้กับเกม Minecraft Pocket Edition Version หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ นะครับผมโอเคนะฮะ นะครับผมโอเคตอนนี้ก็เห็นเตียงแล้วนะครับผมอันนี้ก็เตียงของผมนะผม Man-U เก้าสามอะเตียงสีเขียวเลยนะผมแล้วก็นี่เตียงสีน้ำเงินนะครับของน้องผม Double Cat Gamer หรือ อี คิว นั่นเองนะครับผมอ่า โอเคก็ part นี้นะผม part นี้ผมจะมาแจก map เลยนะฮะอ่า ถึงวันที่ทุกคนรอคอยนะฮะนะหรือคลิปที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือแจก map นั่นเองนะครับโอเค ก็อ่ะ ตามที่ท่านผู้ชมต้องการและแจก map เลยครับผมอ่ะจัดไปอะ ก็โอเค map ก็อัปเดตได้ไปนิดนึงนะหลังจากที่ผมได้เอ่อได้สอนวิธีโกงอะไรไปนะแต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะฮะไอ้ part ที่แล้วอะใน part ที่เก้านะผมไม่ได้ตั้งใจจะโกงจริงๆอะ คือผมก่อนที่ผมจะทำคลิปไอ้ตอนที่เก้าอะผมได้ save map เอาไว้อีกที่หนึ่งแล้วนะครับผมอ่าและผมอ่ะก็เอา map นั้นอ่ะมาอันนี้อีกทีนึงนะผมมาลงอีกทีนึงนะแล้วก็เอา map ที่ผมโกงอ่ะเอาออกไปเพราะผมก็รู้อยู่แล้วว่าท่านผู้ชมคงไม่ชอบหรอกแต่คลิปนั้นอ่ะผมทำไว้เอาฮาเฉยนะฮะไม่ต้องคิดมากอะอย่าคิดมากคือผมทำเล่นๆนะไม่ได้จะเอาจริงสักเท่าไหร่นะโอเค ก็อ่ะกล่องผมได้จัดเรียงอะไรเป็นระเบียบแล้วนะครับผมอ่าอย่างนี้เลยนะฮะก็อาจจะมีของบางส่วนที่ผมยังไม่ได้จัดแบบเป็นระเบียบอะไรมากมายนะครับผมอ่า gravel โอเคก็ประมาณนี้นะผมหินนี่ก็เยอะชิบหายเลยนะฮะดินก็ไม่แพ้กันนะไม้ก็ <laughs> อย่างที่เห็นนะ ก็ล้างบางป่ากันเลยทีเดียวนะก็สังเกตได้จากตรงนี้นะผมอ่านี่นี่อ่าจะเห็นว่าแถวๆนู้นมันดูโล่งขึ้นนะอ่าก็นั่นแหละแล้วผมไปถางป่ามานะเห็นไหมยังมีรอยยังมีซากอยู่เลยนั่นแหละโอเค ดาบหรืออาวุธนะฮะพวกสิ่งของอะไรผมก็จะมาไว้อย่างเงี้ยที่แบบเป็นอาวุธอะไรเงี้ยส่วนท็อตก็นี่เป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็มีคนบอกเอ่อพูดถึง diamond นะโอเค ไม่ต้องห่วงอะผมยังจำที่ไปขุดได้ก็ขุดมานี่เห็นไหม อ่า อ๋อที่เห็นมีเพิ่มมาอีกประมาณกี่เม็ดวะเนี่ย ที่เห็นเพิ่มมาอีกสองเม็ดเอออีกอีกสองเม็ดนี่คือผมไปคือบังเอิญไปเจออีกที่นึงเข้านะผมผมก็เลยเออขุดมาเลยนะฮะโอเคส่วนมรกตนะหรือ emerald นะผมคือนี่เห็นแล้วก็บางคนก็อาจจะคิดว่าผมอาจจะไปเจออีกแต่ไม่ใช่นะคือลองดูเห็นไหมนี่ถึงขั้นมีบล็อกแล้วเห็นไหมก็จริงๆแล้วผมไปแลกมากับ เอ็น พี ซี นะผมคือผมไปแลกกับ เอ็น พี ซี มานะฮะ emerald อ่ะคือแลกกันเมามันเลยทีเดียวนะถามว่าเอาอะไรไปแลกเนื้อซอมบี้นะคือผมมีที่ปั๊มซอมบี้ไงเลยปั๊มแบบแบบบ้ากันเลยทีเดียวนะผมโอเคและถามว่าผมไปเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วเหรอเจอแล้วผมเจอแล้วเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยววันข้างหน้าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับไปเยี่ยมหมู่บ้านกันแล้วกันหรือหรือว่าแบบไปทำเกี่ยวกับเอ่อที่ปั๊มเหล็กอะเออนะเข้าใจกันเนาะโอเคนะครับผม ก็คลิปนี้มาแจกแมปนะฮะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผม อ่า เหล็กนี่ก็โอ้โหเยอะเยอะมากนะเหล็กนี่ โอเค นะครับถ่านก็เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเยอะไม่เท่าเหล็ก <laughs> เพราะว่าถ่านผมไม่ค่อยได้ขุดเลยอันนี้ก็เป็นกล่องเก็บกล่องอีกทีนึงนะโอเค จริงๆมันวางซ้อนก็ได้ผมรู้นะแต่ว่าผมแค่ไม่วางซ้อนกันเฉยๆส่วนกล่องนี้คือเอ่อ กล่องแบบแบบพวกเก็บเก็บขยะอะไรพวกนี้อะไรที่มันเป็นแบบขยะเออ นะฮะ โอเค ก็นะก็อย่าลืมโหลดไปเล่นกันนะครับผม โอเค อ่าฮะส่วนตรงนี้ก็นี่วางเตียงไว้เลยฮะเอาไว้ไปแบบนอนดูน้ำทะเลอะไรอย่างนี้นะโอเค นะแหลกๆนิดนึงนะครับผมโอ้ยแหลกแหลกแหลกมาก โอเคส่วนภายนอกนี้ก็มีเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับผมนิดนึงนะนิดนึงคือท็อตเยอะขึ้นอ้อแล้วก็อย่างคือเอ้ยอีกอย่างหนึ่งคือต้นกระบองเพชรนี่ผมไปเอามาจากไหนคือผมลองเดินสำรวจไปฝั่งนู้นไปเรื่อยๆเออแล้วเจอเขตทะเลทรายท่านผู้ชมแล้วก็เจอเขตสวรรค์หน้าด้วยแล้วก็เจอลามะอ่าแล้วก็เจอบ้านหมู่บ้าน เอ พี ซี อยู่ตรงนู้นด้วยถือว่าดีมากแล้วผมโอเค แล้วก็เออรวดเก็บกระบองเพชรมานะผมผมจึงมีเตียงสีเขียวได้นะ <laughs> โอเคถือว่าสวยงามว่าเตียงสีเขียว นะไอ้ตรงนี้ก็มีต้นไผ่เพิ่มนะส่วนตรงนี้ก็แก้ไขให้มันกลายเป็นแบบนี้แล้วนะผม อ่า นะครับส่วนตรงนี้คือรั้วก็ผมก็ได้ทำประตูทางออกไว้แล้วอย่างเช่นตรงนี้นะผมอ่า แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือตรงนู้นนะผมตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ นี่ตรงนี้นะผม ตรงนี้ตามกาเวลไปแล้ว อ่ะฮะนี่แหละทางออกอีกทางหนึ่งแล้วก็ยังมีอีกทางหนึ่งฮะยังมีอีกทางหนึ่ง <laughs> ยังมีอีกครับผมนั่นก็คือตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมอ่า ให้เราขึ้นตามทางนี้ไปนะ ปึ๊บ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 นี่ก็จะมีทางออกตรงนี้นะครับผมอ่ายังมีอีกทางนึงฮะยังมีอีกนะครับผมอ่ายังมีอีกยังมีอีกอันนี้เป็นทางสุดท้ายแล้วที่ผมทำ นั่นก็คือตรงนี้นะครับผมอ่าก็คือจริงๆแล้วที่วางเนี่ยเพื่อกันแบบไม่ให้ตัวอะไรมันเข้ามาได้ไงเออแต่ถ้าเกิดเราจะออกไปเราก็เปิดแบบนี้นะเราก็ขี่เรือมาแล้วก็เปิดงี้ น่าจะทำได้อยู่แหละนะโอเค อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จะมาแจกแมปเพียงแค่นี้ผมอ่าส่วนไอ้นี่ถามว่าเอามาจากไหนก็แลกมาจาก เอ พี ซี เหมือนกันนั่นแหละนะโอเคก็โอเคพอจบจบคลิปได้ละก็มาแจกแมปนะผม อ่าไม่ได้มาทำอะไรเลยมาแค่แค่มาแจกแมปนะผมไอ้บล็อกนี้ Enderman วางนะครับผมก็โหลดๆไปเล่นนะโอเค แม่คนขอมากันเยอะเหลือเกินนะผมก็อ่ะจัดให้เอาไปเลยนะผมแมปอ่า โอเคก็สวัสดีชอบดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดคอมเมนต์กดดูมีความพูดข้างหลังอะไรคลิปนี้สวัสดีขอแล้วกันเราจะไปคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ <sighs> บ๊ายบาย